เอเจเดี๋ยววันที่พี่พาเธอไปเที่ยวตรงนี้นะ
ครับผม
ดูนั่นสิอีขอทานเอเจเธอต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะไม่งั้นโตขึ้นมาก็จะได้เป็นขอทานเหมือนอีเนี่ยสกปรกก็สกปรก
ครับพี่ลี่ ผมจะตั้งใจเรียนและไม่เกเร เพราะผมกลัวโตมาจะเป็นขอทานแบบเนี้ย
ฉันขอกินขนมปังของพวกคุณได้ไหม ฉันหิวมากเลย ฉันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว
ไปอย่ามาจับพวกฉันนะตัวก็สกปรก
ก็ว่าเนอะเป็นขอทานอ่ะก็ชอบกินอะไรสกปรกอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเองก็สกปรก
ใครอนุญาตให้แกกินให้อีกขอทานหืมอยากกินมากใช่ไหมหืมมากินใช่ไหม หืมอยากกินนักหรอ กินเข้าไป
หยุดนะ พวกคุณอย่าทำอะไรเขา
วันนี้มันวันอะไรกันเนี่ยเจอแต่พวกสกปรกกวาดพื้นอยู่ดีๆไม่ชอบหรือไง
พวกคุณรังแกคนที่ไม่มีทางสู้ทำไม เขาทำอะไรให้พวกคุณ
รังแกกันเหรอแกเชื่อไหมว่าฉันอะสามารถจัดการแกได้ด้วย
คุณไม่ต้องกลัวนะ เรื่องนี้ ผมไม่ยอมให้เขามารังแกคุณได้ คุณอย่าคิดว่าคุณรวยอ่ะ แล้วคุณก็รังแกคนอื่นได้นะ
ใช่ฉันรวยแล้วหน้าอย่างแกจะมาทำอะไรฉันได้ฮะ ทุยไป
คุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
นี่เอาไว้เลยครับผมก็ไม่ได้มีเงินอะไรมาก นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆของผมนะครับ
ไม่ได้หรอกค่ะ ฉันจะเอาเงินของคุณได้ยังไง
ไม่เป็นไรครับเอาไว้เถอะครับ
แต่ว่า ขอบคุณมากนะคะ ไว้ฉันจะหาโอกาสตอบแทนคุณให้ได้
บอสครับ วันนี้มีคนมาสัมภาษณ์งานตำแหน่งผู้จัดการ บอสจะไปสัมภาษณ์เองเลยไหมครับ
อืม เดี๋ยวฉันไปสัมภาษณ์เอง
ครับ
โหเอเจ บริษัทใหญ่โตมากเลยนะพี่ว่าเธอต้องได้ตำแหน่งผู้จัดการบริษัทนี้แน่นอนเลยอย่าทำให้พี่ผิดหวังนะ
ได้ครับพี่
โอ๊ยไอ้ควายเดินยังไม่ดูตามาตาเรือเนี่ยน้องฉันอยู่ดีๆฮะ
ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
แกรู้ไหมว่าแกชนใครแกชนว่าที่ผู้จัดการบริษัท เอเอพลัสเลยนะ
เอ๊ะ นี่มันหน้าคุ้นๆ ใช่คนที่ช่วยขอทานในตอนนั้นหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อแกนี่เองเสื้อผ้าน้องฉันมันแพงมากเลยแกจะมีปัญญาคืนไหม
ผมก็ขอโทษแล้วนะ
ถ้าไม่มีปัญญาคืนอ่ะก็คุกเข่าขอโทษน้องฉันซะคุกเข่า
นี่พวกคุณมีเรื่องอะไรกันอะทำไมต้องให้เขาลงไปคุกเข่าด้วย
แล้วนี่แกเป็นใครมายุ่งอะไรด้วย เอ๊ะ อีนี่มันนางขอทานนี่ แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
คุณคะเป็นอะไรไหมคะ
เฮ้ย คุณนี่เอง
ใช่ฉันเองไม่คิดเลยนะคะว่าเราจะได้มาเจอกันที่นี่
แกก็แค่ขอทานจะช่วยอะไรได้
โอ๊ย นี่พวกคุณยังคิดว่าฉันยังเป็นขอทาน แอล แอล คนเดิมอย่างนั้นเหรอ ฉันจะบอกอะไรพวกคุณฟังนะว่าตอนเนี้ยฉันเป็นเจ้าของบริษัทของที่นี่
ฮ่าฮ่าเจ้าของบริษัทอย่างนั้นเหรอ
รีบไปนอนนะ จะได้ฝันต่อยาวๆอ่ะ
บอสครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
บอสเหรอ
บอสเหรอ
ใช่ แล้วก็ช่วยกรุณาออกไปจากบริษัทของฉันด้วย เพราะที่นี่เราไม่ต้องการพนักงานที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบพวกคุณ
บอสครับ วันนี้มีคนมาสัมภาษณ์งานตำแหน่งผู้จัดการ บอสจะไปสัมภาษณ์เองเลยไหมครับ
อืม เดี๋ยวฉันไปสัมภาษณ์เอง
วูดช่วยน้องฉันด้วย
ผมช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกนะ ออกไปเถอะ
นี่คุณเป็นประธานบริษัทจริงๆนะครับ
ใช่ ฉันออกตามหาคุณตั้งนานแน่ฉันอยากจะตอบแทนที่คุณเคยช่วยเหลือฉันไว้ มาเป็นผู้จัดการที่บริษัทของฉันนะคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ